สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ทัศน์ ตักศิลานะครับแล้วก็ครูสุวิทย์ นาคเกษมนะครับผมเราก็มาเข้าช่วง รู้จริงเรื่องดวง
รุ่งดวง
ครับผม
จากของตักศิลาโหราชแนลของเรานะครับ
ครับ
สำนักงานอยู่ที่ สำโรงสแควร์
ครับ
นะครับท่านที่มาจากทาง
ไปมาสะดวก
BTS เนี่ย
ครับ
ก็มาลงที่สถานีสำโรงนะ
ครับ
เดินถอยหลังมาหน่อยนึงเอาหลักอิมพีเรียลเนี่ยเป็นตัวหลัก
ครับ
สะพานลอยหน้าอิมพีเรียลเนี่ยท่านลงมาชิดขวาไว้นะทางด้านขวานะก็ลงมาลงบันไดมาก็เดิน
ครับ ฝั่งตรงข้ามอิ่มครับ
ตรงฝั่งตรงข้ามอิมพีเรียลแล้วเดินตรงมาเลยสะพานลอยที่3 นะครับก่อนถึงสะพานถึงบันไดทางขึ้นนี่แหละ
ครับ ครับ ครับ
มันจะมีสำโรงสแควร์
ครับ
ป้ายสีดำๆนะ
ครับ
เดินเข้ามาข้างหลังก็มามีร้านอาหารมีศูนย์อาหารก็
ครับเล็กๆครับ
ถามเขาดู
ครับ
ก็เขาก็รู้ทั้งนั้นเนี่ยเพราะว่าเขาเราก็กินกันตรงนี้แหละ
ครับ ครับ
เนี่ยตรงนี้นะ
ก็อยู่แถวๆนี้กันนะครับเขาก็รู้จักกัน
คือตรงนี้ ครูสุวิทย์สอน
ครับ
สัตตเลขานพเคราะห์
ครับ
ในราคาเด็ก
ครับ
ตัวเด็ก
199 บาทเดือนหนึ่ง
199 บาทต่อเดือนคือเดือน4ครั้งครั้งละ2 ชั่วโมงนะครับและ
ครับ ครับ
ในวันเสาร์นะฮะ
ครับ
และในวันอาทิตย์เนี่ยก็มีสอนเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
ดวงดาราพารวยคือเป็นการวิชาที่รวบรวมเอาหลักวิชาโหราศาสตร์
ครับ หลายๆแขนง
หลายแขนงมารวมไว้มาเป็นหนึ่งเดียว
รวม ครับ
ตั้งชื่อเองวิชานี้เป็นวิชาของข้าพเจ้าแหละ ไม่ใช่นะเพราะตั้งขึ้นมาหยกๆนี่แหละ
<laughs> ครับ
นะตั้งออกมาแล้วก็เอาไว้หาดาวตรงไหนที่มันดี
ครับ
มันดีกับใครบ้าง
ครับมันดีอย่างไร
นะ มันดีกับไหนคนแบบไหนอะไรในวันนั้นวันนี้มันดียังไง
ครับ
แล้วก็ดูและรวมทั้งว่าถ้ามันถึงเวลาที่ลอตเตอรี่จะออก ตรงไหนวันอะไรมันมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องกันได้บ้าง
ครับเลขไหนเด่นนะครับ
ดาวตัวไหนมันโดดเด่นขึ้นมาในตอนนั้น
เลขไหนได้ ครับ
มันยังมีเทคนิคอีกเยอะแยะ
ครับต้องเข้า
คือไม่ใช่เพราะไอ้เลขมันมี10ตัว
คือ ครับ
เลข7ตัวมีแค่7ตัวเราจะไปหายังไง
<laughs> ครับ
มันต้องมีแต่อีก3 ดวงมันมายังไง
มี เคล็ดลับครับมีเคล็ดลับ
มันมีเคสมันมีเคส
ก็ต้องเข้ามาศึกษากันนะครับถ้าสำหรับผู้ที่อยากศึกษานะครับก็โทรมาได้นะครับที่ 092-313-2723 ครับ
ครับเนี่ยอย่างเนี้ยเนี่ยอาจารย์ท่านวันนี้เรามาคุยกันในวันที่
ครับผม ครับ ครับ
22 มีนาคม 2562 ตรงกับวันศุกร์
ครับ
แรม2ค่ำเดือน4ปีจอนะฮะอันนี้ท่าน บูรพาจารย์ทั้งหลายท่านโหราจารย์ท่านระบุเอาไว้ห้ามให้เลิกโดยเด็ดขาดการทำมงคลใดๆ
อืมให้เลิกไม่ได้
งดไว้ก่อน
ครับไม่ดีด้วยประการทั้งปวงด้วย
ไม่ใช่เรื่องไม่ดีด้วยประการทั้งปวง
<laughs> ครับ
คือที่จะทำให้เป็นมงคลมันไม่มงคลนะมันอัปมงคล
ครับ บางทีก็ทำให้เป็นงานศพงานเศร้าไปนะครับ
นะ
ก็อย่าไปเขาเรียกอะไรโบราณเขากล่าวไว้ก็เชื่อไว้ดีกว่าครับ
ก็ คือตรงนั้นเนี่ยมันเรื่องสำคัญ
ครับ
นะฮะ
ได้
แล้ววันนี้วันสองข้ามของวันศุกร์
ครับ
เป็นวันกาลกินีอีกต่างหาก
โอ้โหเบิ้ลเข้าไปอีก
ปกติก็ห้ามอยู่แล้ว แล้วมันจะเป็นกาลกินีอีกอะไรมันจะหาที่ไหนดีได้ที่ไหนขนาดไม่ได้มีดีแล้ว
เบิ้ลเลย
มาดับเบิลไปหมดละกาลกินี
<laughs> ก็ไม่ดีนะครับเพราะวันนี้
วินาศสันตโลโกเกหมดแล้ว
ครับ ก็อย่าไปทำการมงคลอะไรครับ
แล้วอะไรมันก็ไม่ดีเมื่อมันไม่ดีมันก็ไม่ดีไปเรื่อย
ครับ
ดาวจันทร์เนี่ยจรลงมาอยู่ในราศีกัน
ครับ
นะครับแต่ในเวลาที่สมผุดดาวณเวลาเนี้ย
ครับ
เรา7 โมงเช้าเนี่ย ดาวจันทร์ก็เข้ามาอยู่ใน ภูมิปโลแห่งฤกษ์
อืมครับ
ก็ถือว่า ถ้าเด็กเกิดตรงนี้ถ้าเป็นไม่ไปมองอย่างอื่นก็ถือว่าใช้ได้
ครับ
แต่ไม่โดดเด่นเพราะดาวจันทร์ตรงนี้ได้ตำแหน่งเลย
ครับ
ราชาโชคนะ
อืมครับ
อยู่ในราศีกันเนี่ยราชาโชค
อืมครับ
แล้วเข้ามาอยู่ตรงนี้ภูมิปโลแห่งฤกษ์
ครับ
ดาวเจ้าฤกษ์คือดาวจันทร์อีก
โอ้
นี่ตำหลักของอินเดียนะเราไม่ใช่ของไทยเพราะของไทยเราที่มาใช้เนี่ยไปเอาพวกทักษะเข้ามาใช้เราไม่เกี่ยวข้อง
โอ้ครับ
ของศาสตร์ของครูซิไม่เกี่ยวข้อง เราใช้หลักของต้นตำรับเขาเลยดีกว่า
ครับ
เขามีเหตุผลของเขาด้วย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเด็กที่เกิดตรงเนี้ยไม่ใช่ไม่ดีนะ
อืมน่าจะรูปหล่อ
ยกเขาบอกยกเว้นเรื่องการไปให้ลงให้เลิกเนี่ยแต่เด็กเกิดคือเด็ก
ครับ ที่เกิด
เกิดเนี่ยมันเกิดธรรมดาอยู่แล้วเกิดตามโดยธรรมชาติ
ครับเกิดตามธรรมชาติก็ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เราไม่ได้ให้เลิกเขา
เพราะตรงนี้เขาดีของเขาโดยตัวโดยกำเนิดของเขาเองแต่นะ
ใช่ครับ ครับ อืมมีแต่อีกแล้ว <laughs> ครับ
แต่อีกแล้ว แต่อีกแล้ว <laughs> ในเวลา 23:37 นาที
ครับ
ดาวจันทร์สัญจรออกไปอีกแล้ว
<laughs> ย้าย
ข้ามราศีไปแล้ว ราศีกันเนี่ยเป็นราศีที่มีอาณาเขตในระบบสุริยะกว้างใหญ่ที่สุด
ว่างมาก ครับ
นี่จำแม่น
ครับแต่ดาวจันทร์นี่ข้ามมาเลยนะครับโอ้โหเร็วมากเลย
ข้ามแล้วข้ามมาเนี่ยเดิมเนี่ยราศีตุลเนี่ย ไม่มีนะ
ครับ
เมื่อก่อนมันเป็นก้ามแมงป่อง
อ๋อ
ของพิจิกเนี่ย
ครับ
มันแลบเข้ามานี่ เนี่ยโดนจูเลียสซีซ่า
ครับ
ของกรีกตัดก้ามแมงป่องออกไปเลยเอาตาช่างมาใส่แทน
ครับ
อย่างเงี้ย
จริงๆก็คือวิจิกเนี่ยแหละในส่วนหนึ่งแต่ก็โดนตัดออกไป
คือระหว่างว่าพิจิกกับกันเนี่ยเขาเบียดกันอยู่ก็เลยตัดหั่นครึ่งกันหน่อยเพราะมันเยอะ
ครับ ครับ จริงๆก็ใหญ่พอๆกัน
พื้นที่มันเยอะเลยจะได้จัดสรรหน่อย
<laughs> แบ่งไปมั่ง
นะครับตรงนี้ ในเวลาที่มีปัญหาเนี่ย 22:49 น.ถึง
อืม
0:25 น.
โอ้
นะครับ
4 ทุ่ม
พอดีเลย
กว่าๆจะ5 ทุ่ม
พอดีเลยกำลังมึนๆนะกลืมๆกลับบ้านวัน
กำลังเริ่มกึ่มๆ
โผล่
หรือไม่ก็เหยียบปูโคมเลย
โคมเลย นะอย่างนี้ นะยิ่งเป็นกาลกินีด้วย
โอ้โห ซ้ำซ้อนครับครูครับ
ขออนุญาตว่า ศาลาไหน
โอ้ตายซ้ำซ้อนเลยแหละซ้ำซ้อน
วิกฤตสุด
ก็อย่าไปโลดโผนอย่าไปเสี่ยงอย่าไปทำให้เกิดอันตรายกับตัวเองนะครับ
นะครับ รักตัวไว้มั่ง
ครับก็ระวังระวังนะครับระวังตัวในช่วงเวลาที่ครูสุวิทย์บอกนะครับ
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ
ครับ
แล้วพบกันในวันพรุ่งนี้
ครับ
นะฮะก็จะมีอะไรก็ยังไม่รู้ รู้จริงเรื่องดวง
ครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนด้วยนะครับ
ขอบพระคุณมากครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
ครับ
กลับลาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ